สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาพบกับปุ้มปุ้ยเกษตรตำบล Channel กันอีกแล้วนะคะ วันนี้ปุ้ยจะพาทุกคนนะคะไปพบกับ วิธีการทำก้อนเชื้อเห็ดนางฟ้าภูฐานนะคะ ซึ่งสอนทำโดยผู้เชี่ยวชาญนะคะ ซึ่งเป็นที่ปรึกษาของกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านนามั่งนะคะ โดยคุณพ่อคูณทาดีนั่นเองนะคะ บ้านนามั่งก็จะอยู่ที่หมู่ที่ 4 ตำบลบ้านยวด อำเภอสร้างคอม จังหวัดอุดรธานีค่ะ และที่พิเศษไปกว่านั้นนะคะ วันนี้น้องๆนักเรียน ยุวเกษตรกรโรงเรียนบ้านดอนบากตำบลบ้านโคกอำเภอสร้างคอมจังหวัดอุดรธานี ก็จะมาเรียนรู้การทำก้อนเชื้อเห็ดนางฟ้าภูฐานกับเราด้วยในวันนี้ค่ะ
พ่อคุณจะผสม รอบละจักกิโลคะ
มัน100 กิโล
100 กิโลใช้ขี้เลื่อย
ที่เลื่อย100 กิโล
อืม
ลำอ่อน5 กิโล
อืม
แล้วก็ ปูนขาว1 กิโล ดีเกียร์1 ขีด
อืม
ยิบซ้ำ3คู่ไม้2 ขีด
ค่ะภูไม้2 ขีด
คู่ไม้
หมดแล้ว
หมดแล้ว
ค่ะ100 กิโลได้จักก้อนละพ่อ
230 ก้อน
230 ก้อน
ประมาณมันจะเกินอยู่233 230
ก็บ่เป๊ะเนาะตามที่เราอัดได้
ค่ะแล้วพ่อๆนะคะก็ ชั่งขี้เลื่อยครบ100กิโลนะคะ ก็จะทำเป็นกองไว้จากนั้นก็เกลี่ยตรงกลางนะคะ ให้แผ่ออกเราจะได้นำส่วนผสมอื่นนะคะ มาเทลงตรงกลางนะคะ แล้วก็จะได้ใช้พลั่วผสมง่ายๆค่ะ
ก็บ่รู้เรื่องผู้ใหม่เดี๋ยวภาษาอังกฤษผู้เรียน อะไรครับ มันเป็นส่วนผสมคือกับยิบซ้ำนี่คือส่วนผสมกันให้มัน พ้นดนได้ดนนะ ก็คือนั่น คือ ปูนขาวนี่คือเข้ากันเสื้อ
อันนี้ดีเกลือไหมครับ
ครับ ยิบซ้ำนี่คือส่วนได้ดน ได้เก็บดนส่วนผสมมันเก็บดนยิบซ้ำ เอาเด้อบาทนี้มีกี่เลื่อย100 กิโลเลย กี่เลื่อย100 กิโล ห้ามบอล5 กิโล เอาลงใส่เริ่ม ผมก็เลย เอาปูนขาว ตัวนี้ ยิบซ้ำอ๋อยิบซ้ำเอาปูนขาวลง1 กิโล ยิบซ้ำ3 ขีด มีปูไม้2 ขีด เดี๋ยวปูไม้กันไม่รู้
ปูไม้คือสารอะไรครับพ่อ
ปูไม้นี่ก็เพิ่ม ปริมาณให้มันดนนะสินะให้ได้เก็บดน
อ๋อเร่ง
เลย
ดีเกลือ
ดีเกลือ อีกขีดหนึ่ง ดีเกลือ1 ขีด คนจะมาแล้วก็เร่งแบบ ผสมให้มันเข้ากันแล้วก็ เลย
พ่อคุณคะช่วยทวนใหม่ได้ไหมว่ามีอะไรบ้าง เริ่มจากขี้เลื่อย
ครับ มีขี้เลื่อย
เราสมุดมาจดใช่ไหมคะ
มีขี้เลื่อย100 กิโล แล้วก็ลำข้ามบอล5 กิโล
โอ้โทษลูก
เอา1 กิโล ดีเกลือ1 ขีด แล้วก็ยิบซ้ำ3 ขีด กู้ไม้2 ขีด6 อย่าง 6 อย่าง แล้วก็ผสมให้เข้าเลย ผสมกับใส่น้ำ
เริ่มผสมเลยนะครับ ดูนะผสมยังไง เคยตัดใต้วะ
คนให้มันเข้า เอาน้ำมา ปริมาณน้ำ เขากำเบิ้งปริมาณเขากำเบิ้งให้มันสี เป็นก้อนจักน้อยแตกยาว แตกยาวมันเป็นพวก มันเป็นก้อนให้มันก้อนเปียกมันก็เลย ก็พอดี เขาเป็นหนึ่งมันดี เสียไปเลยเนาะเลยครับเปียก ต้องผสมให้มันเข้ากันใส่น้ำ
จำได้ไหมคะเมื่อกี้
จำได้ไหม
มีบอกว่ามีส่วนผสมอะไรบ้าง
มาแม่
มีอะไรนะ
มีเกลือ ขาว มีเกลือ มีอะไรแล้วก็อีกตัวหนึ่งมัน ยิบอะไรยิบอะไร ยิบซ้ำ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่ง ที่สีน้ำตาลเมื่อกี้ที่อยู่ในกะละมังอันแรกเลย ไม่ใช่
ร่ำอ่อน
เอ
นี่สีแบบนี้
เป็นอ่อนนะคะละเอียดนะ
อ่อน
ตัวนะครับ
แล้วอ่อนจนเขาเห็นแป้งคนแล้ว
ค่ะ พ่อๆนะคะก็จะช่วยกันผสมส่วนผสมต่างๆ ให้มันเข้ากันได้ดีที่สุดนะคะ จากนั้น เราก็จะใช้สายยางมารดน้ำ ใส่ในกองขี้เลื่อยแล้วก็ส่วนผสมที่เราใส่ลงไปเมื่อกี้นี้นะคะ ระหว่างที่เรารดน้ำเนี่ยเราก็ ต้องใช้พลั่วนะคะ กวน คลุกเคล้า ให้มันเข้ากันตลอดเวลานะคะต้อง ใช้เวลาสักพักหนึ่งเลยทีเดียว ซึ่ง ในขั้นตอนของการรดน้ำเนี่ยนะคะ ถ้าเราไม่ใช้สายยางเราก็สามารถใช้ในส่วนของบัวรดน้ำ ทำการนำน้ำ มารดบนกองขี้เลื่อยแล้วก็ส่วนผสม ก้อนเห็ดของเราทั้งหมดนี้ได้นะคะ ซูมให้ดูชัดๆก็ จะทำในลักษณะนี้นะคะ ก็ใช้คราดด้วยก็ได้ ใช้คราด ในการคลุกเคล้า พร้อมๆกับพลั่วก็ได้นะคะ ก็ที่น้องๆนักเรียนยุวเกษตรกรโรงเรียนบ้านดอนบาก ได้มาเรียนรู้วิธีทำก้อนเชื้อเห็ดในวันนี้นะคะน้องๆก็จะได้เห็นว่าเนี่ย วิธีการทำมันก็ไม่ได้ยากมากนะคะ ตั้งใจดูกันใหญ่เลยนะคะน้องๆวันนี้ ส่วนมากก็จะเป็นนักเรียนนะคะชั้นป .4 ถึงชั้นป .6 นะคะ อยู่ในระดับชั้นประถมศึกษากันทุกคน พ่อๆก็ทำให้ดูกัน ระหว่างนี้นะคะเดี๋ยว รอส่วนผสมทั้งหมดเราไปดูพ่อคุณที่โรงเห็ดกันค่ะ
อันนั้นคือที่กองไว้ที่ซุ่มหนึ่ง ซุ่มหนึ่งมากก็จะเอาสำลีตัวที่ไปหนึ่งกันออก เอาเสื้อลงไป เสื้อลงแล้วก็สำลีตัวไม่ยัด แล้วก็มาหัดกระดาษเท่านั้น คนเขาคอกไปเลย พอกกับ พยายามให้มันชื้น พอดีแล้วท่วมเดือนมีนานี่ก็ออกเต้า ก็ดีเดี๋ยวมันจะขาด
พ่อคูณก็สอนวิธีดูแลก้อนเชื้อเห็ดคร่าวๆให้ น้องๆนักเรียนฟังนะคะ หลังจากหยอดเชื้อแล้วทำยังไงบ้าง ประมาณนี้นะคะ นำมาเก็บไว้ที่โรงเห็ดก่อน ย้อนกลับมาทางฝ่ายผลิตของเรา รดน้ำกองส่วนผสมไปถึงไหนแล้วนะ กลับมาดูกันก่อนค่ะ
ตอนนี้เริ่ มเปียกทั่วแล้วเนาะ เดี๋ยว คลุกอีกสักหน่อยแล้วค่อยเอามาทดสอบใช่ไหมคะพี่ปิ๊ก
เร่งเครื่องกันใหญ่เลยค่ะตอนนี้ใกล้จะได้ที่ละอีกนิดนึงอีกนิดนึง รดเข้าไป ผสมเข้าไปกวนๆกวนๆนะคะ เอาบัวรดน้ำมารดด้วย
ตันเมื่อย
พอกำให้ดูหน่อยค่ะว่าต้องเป็นยังไง แบบนี้เนาะ
ครับผม
แล้วต้องมีน้ำหยดออกมาไหมคะหรือจังได
บ่ครับคือมันก่อนมันเข้ากำมันติดแล้วก็คือพ่อเลยเลยครับผม
อ๋อ
ใส่ได้แล้ว
นี่จะเป็นลักษณะส่วนผสมนะคะ ที่เข้าที่นะคะ แล้วก็น้ำปริมาณน้ำพอเหมาะพอดีแล้วนะคะ ปุ้ยก็จะลองกำขึ้นมาดูนะคะเนี่ย กำดูหน้าตาก็จะประมาณนี้ ไม่มีน้ำหยดออกมานะคะ แต่ว่าปั้นแล้วมันจะอยู่เป็นก้อนค่ะ แต่ก็ไม่ได้ถึงกับว่าน้ำโชก จบขั้นตอนผสมนะคะ เราก็จะไปขั้นตอนถัดไปเลย ก็คือการอัดก้อนเชื้อเห็ดนะคะ มาดูทางนี้
แล้วก็ นำเข้าเครื่องอัดก้อนเห็ดแม่นบ่พ่อ นำเข้าเครื่องอัดก้อนเห็ด เสร็จปุ๊บเฮาก็นำเข้าเครื่องอัดก้อนเห็ดเนาะ
ส่วนถ้าใครที่จะไปทำนะคะ โดยที่ไม่มีเครื่องอัดก้อนเห็ดแบบนี้ ก็สามารถบรรจุมือได้เลยค่ะ ก็ใส่ส่วนผสมขี้เลื่อยต่างๆนะคะ ที่ผสมเสร็จเรียบร้อยแล้ว ลงในถุงก้อนเห็ดนะคะ แล้วก็ ใช้มือนะคะ กระแทกกระแทกก้อนเห็ด ให้ได้แน่นๆนะคะ ซึ่งแต่ละถุงก็จะ น้ำหนักอาจจะห่างกันสักเล็กน้อย เพราะว่า มันจะปริมาณไม่เป๊ะๆเท่ากับที่เครื่องก้อนเห็ดทำได้นะคะ ค่ะนี่ก็เป็นลักษณะการทำงานของเครื่องอัดก้อนเห็ดนะคะ แม่ๆก็จะสวมถุงเข้าไปนะคะ แล้วก็เครื่องก็จะ อัดส่วนผสมลงไปในถุงนั้นนะคะ เสร็จแล้วแม่ก็จะนำถุงก้อนเห็ดออกมาจากเครื่อง แล้วน้องๆนักเรียนนะคะ โรงเรียนบ้านดอนบากก็มาทุบๆอีกนิดนึง เพื่อที่จะได้ให้ก้อนเห็ดมันแน่นขึ้นหน่อยนะคะ แล้วค่อยสวม คอถุงนะคะลงไป แล้วก็มัดด้วย หนังยางสีแดง ที่เรามัดถุงแกงนั่นแหละค่ะ แล้วก็นำ เป็นใยผ้านะคะ อุดรูปากถุง ก้อนเชื้อเห็ดไว้ แล้วก็ เตรียมนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนดูน้องๆทำให้เห็นชัดๆ อีกสัก2รอบนะคะ อันนี้เป็นน้องๆก่อน ลักษณะของใยผ้าที่ใช้อุดปากถุงเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็หนังยางคอขวดเป็นแบบนี้ค่ะ ขมีขมันกันใหญ่เลยน้องๆตัดภาพมาที่ปุ้ยลองทำดูนะคะ
ทำไปทำไปอย่าอู้ ดูหน้าน้อง
พอแน่นแล้วเนาะ เนี่ย เราก็จะใช้เขาเรียกอะไรนะ
อันนั้น ฝาปิดอะจุกอะ
เนาะ
ไม่รู้ก็เรียกอะไร
จุกปิด ก้อนเห็ด นะความลงแบบนี้นะ ความลงเสร็จก็ นำปากถุงออกมาครอบเนาะแล้วก็ใช้หนังยาง สีแดง มัด ก็ ปิดด้วย เรียกอะไรอะเศษผ้านะ
จุกไป
เสร็จแล้ว
เรียบร้อย
จากนั้นพ่อๆก็จะขนก้อนเห็ดนะคะ ใส่เข่งมาวางไว้ใกล้ๆกับเตานึ่ง ก้อนเห็ดนะคะ ซึ่งขั้นตอนต่อไปพ่อคุณก็จะมาสอนเรากันค่ะ
ไปดูนิ่งๆนะอย่าเตะ
เขาออกมาเนี่ยคือเขาออกมาแล้วคือโมเฮ็ดนี่ เขาอีเทาเขา มาได้นี่เตาหนึ่งตัวนี้มันเบิด560ก้อน อยู่ในนี่ เขาก็มาเอาเขามันมีสั้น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 เอาเขาไว้ในนี้ วาดนี่เขาก็ดังไฟใส่หม้อหนึ่ง ดังไฟใส่หม้อหนึ่งให้มันเข็มได้90องศา90องศาคือเข็มที่ตาบอกกันละ แล้วเขาก็ตั้งเวลาเลยกันได้เข็มได้90เวลาก็5 ชั่วโมง6 ชั่วโมง
5 ถึง 6 ชั่วโมง
คันเข็มได้ที่แล้วเนี่ย อุณหภูมิมันได้ที่แล้ว เอาคุณละดึงฮอด5 ชั่วโมงคุณละ4 ชั่วโมงเนี่ยมันบ่ปานไหนมันคือพลาดมาแล้ว6 ชั่วโมงเพราะว่ามันหม้อใหญ่เด้ ถ้าเอาหนึ่งซื้อถังแดงมันก็บ่โดน มันหน่อย อันนี้มันหม้อ500กว่า พอดี ได้5-6 ชั่วโมงเขาก็เปิดปาก เปิดฝาหม้อหนึ่ง ให้มันอายออกให้มันเย็นก็ค่อยมาโจกออก พอตะอุ่นๆนี่ละ โจกออกแล้วเขาก็ไปเทไว้หั่นล่ะเนี่ยที่เขาใส่เสื้อ มานี่เอาไปเทไว้หั่นเนี่ยมันประมาณ มือหนึ่งไปเย็นแล้วค่อยใส่เสื้อเด้อไปเทไว้หั่น ก็หยอดเสื้อ เห็ด มีประมาณนี้หยอดเสื้อแล้วก็ใส่กระดาษแล้วก็คือกับเขาคอก รักษาเอาบัด เขาคอกนี่คือรักษาที่สุด คนทาครีมทาน้ำมันบ่อยากให้เขาไปบันได ในคอก แต่ตาเฮ็ดไปหันคือก้อนแรกขาเสื้อก้อนขาเรียบร้อยแล้วปูนห้อยปูนยัง ทับกันอยู่ มันเป็นคอกเก่า คอกใหม่ก็เฮ็ดคือกัน มีเท่านั้นล่ะ <laughs> มี พอเข้าใจว่าล่ะเนาะ
มีใครสงสัยอะไรถามคุณตาไหมคะ
ถามตัวกันสงสัยตัวใด
อ่า สงสัยตอนเปิดไหมตอนไหนถึงจะเปิดได้ อ่า
ตอนเปิดบ่เปิดก้อนเห็ดบ่ คือ ตัวนี้ถ้ามันได้6 ชั่วโมงแล้วคือเขาเปิดได้เขาก็ถอยทางไฟ
อ่า
ยังเปิดไม่ได้ค่ะ
ถอยทางไฟแล้วมันก็สิบ่แห้งเขาก็เปิดฝาตัวนี้ออก มันก็สิค่อยอุ่นไป
<laughs>
ตอนเปิดกระดาษ
อ่า
เสื้อมันแล่นเต็ม ประมาณเดือนหนึง เสื้อแล่นเต็มเลย เต็มฮอดก้น ขาวเบิดคือมันแล่นเต็มแล้วขาวเบิดอ่ะ เขาก็ไปไผเลยว่าเนี่ย คือการไปไขเนี่ยคือใส่หางซ่อน ซ่อนไว้ซ่อนมัน ไปแคะ ขี้เสื้อเสื้อเห็ดขี้เสื้อเห็ดออก หาแนวตรง เก็บสำลีก็ใส่ถุง กระดาษก็ใส่ถุง เอาเห็ดเรียบร้อยแล้วก็ปล่อยไปเลยบัด แล้วเทียมมันก็สิบูออก บ่เกินมื้อนึงเห็ดนี่สิซอดเลย ท่านต้องไขปาก กระดาษออก เรียบร้อยเลยบัดนี้เก็บขาย
เก็บขายได้เงินไปโรงเรียนเลย
สุดท้ายเก็บขายเลย
<laughs>
อาหารกลางวันก็ได้
อ่า
ยังไงเข้าใจเนาะ
<laughs>
ยังตัวใด พอเข้าใจแล้วล่ะส่วนผสมก็รู้แล้วล่ะ
อืม
เฮ็ดก็ได้พระครูเฮ็ดก็ได้เพราะว่าเพิ่นมีงบอยู่แล้ว
อืม
เมื่อกี้มีก้อนเห็ดอยู่ในเตาก็เลยไม่ได้เห็นตอนที่เอาก้อนเห็ดเข้าเตาสดๆนะคะ แต่ว่านี่เป็นก้อนเห็ดที่นึ่งเสร็จแล้ว ก็จะนำมาวางไว้ ให้มันเย็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ไปหยอดเชื้อกันค่ะ ขวดเชื้อเห็ดเราต้องนำไม้ที่สะอาดนะคะ มา คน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 เพื่อที่ให้ก้อนเชื้อ เมล็ดข้าวฟ่างข้างในนะคะ แตกออกเวลาเราไปหยอดเข้าก้อนเห็ดก็จะสามารถทำได้สะดวกมากขึ้นนะคะ แบบนี้เลยค่ะ เมื่อเชื้อเห็ดเราร่วนได้ที่แล้วก็ไปชมวิธีหยอดเชื้อกันเลยค่ะ
จังซี่
แอลกอฮอล์
แม่น
ถ้ามีแผลก็เจ็บตัว
จังว่าแม่นเขาตา
ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ก่อนจับ
เขาตานี่ แซ่บบ่ ที่สอง
ดึงออกมา รู้ถ้ามีแผลนี่แสบ
ยัง
แบบเย็นมั้นะ
ปิดออกแล้วก็เอา
เอาสำลีถุงไม้ไปเนี่ย
เสื้อเห็ดใส่
อะไรนะ
สีมาแม่มามัดน่ะ
ข้าวโพด
ใส่ประมาณหางซ่อนเพื่อเอาซ่อน
ใส่หางซ้อนหนึ่ง
เม็ดข้าวโพดปะ
มาตักเนี่ย หายลง
โอ้ยคือบ่แตก นี่เสื้อเห็ดเอาเสื้อเห็ดใส่ ใส่ละสำลีไหมนี่บ่ แล้วก็สำลียัด สำลียัดแล้วก็ห้าวกับกระดาษมัด ใส่
หัดคือกันนั่นล่ะ
มัดจังเสีย
แต่ว่าบ่ได้เอายางตัวในออกเด้หัดพับเลย
เอา หัดทับไปเลย
มันบอกเกี่ยวคนมี
เสร็จแล้ว มันก็ดึงนี่ออก เสื้อใส่ มัดอันนี้มัด มันก็จะเป็นเห็ด เอาไว้ใน โรงเรือนมันแล้วก็มันก็สิออก
เดี๋ยวไปดูซ้ำอีกรอบนึงนะคะ การหยอดเชื้อ
ด้วยแอลกอฮอล์ทุกเทื่อ ฆ่าเชื้อถ้าบ่ฆ่าเชื้อเห็ดเฮาสิบ่เกิดเชื้อมันสิตายเชื้อสิขึ้นรา แล้วก็นี่คือก้อนเห็ดที่หนึ่งแล้วเอาออก สำลีนี่ออก สำลีออก เอาทิ้ง อันนี้คือเม็ดข้าวฟ่างเพิ่นไปเฮ็ด เอาใส่นี่ประมาณเฮากะเอาเลย ส่วนอ่างส่วนหนึ่ง เอาสำลีอยู่ไหนสำลีใหม่ สำลีใหม่บ่เนี่ย สำลีใหม่ใส่ เราบ่ต้องเอาสำลีเก่าใส่เอาทิ้งไปเลย บ่เปลืองดอกครับมันได้ใส่หน่อยๆ ประมาณ มัดให้มันแน่นบ่แน่นลมเข้าเห็ดเขาก็เชื้อสิบ่แล่น คือแล้วแล้ว เดี๋ยวไว้
ก็จบแล้วนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนค่ะ ขอบคุณค่ะ